Tech on Time.
หลังจาก Apple ฝืนกระแสเทคโนโลยี NFC แล้วได้ปล่อยให้ค่ายต่างๆ นั้นนำเทคโนโลยี NFC มาใช้เป็นเวลานาน ล่าสุดครับ ทนไม่ไหว มีข่าวลือว่า Apple เตรียมนำเทคโนโลยี NFC มาใช้ในบริการชำระเงินบนมือถือแล้ว โดย Apple นั้นจะเปลี่ยนให้ iPhone นั้นกลายเป็นกระเป๋าเงิน โดยจะเป็นบริการที่สามารถแข่งขันได้โดยตรงกับคู่แข่งตลอดกาลอย่าง Google Wallet และค่ายอื่นๆ อีกหลายตัวบนท้องตลาดนั่นเองครับ ซึ่งมีรายงานมาว่า Apple ได้คุยกับบริษัททางการเงินหลายบริษัท ไม่ว่าจะเป็นบริษัทบัตรเครดิตและธนาคาร ถึงสิ่งที่ Apple กำลังจะทำ โดยแหล่งข่าวได้บอกว่า Visa ได้ให้การสนับสนุนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วรายงานดังกล่าวนั้นยังชี้ให้เห็นว่าเทคโนโลยี NFC ในปัจจุบันนั้นมีความจำเป็นที่ต้องมี รวมทั้งแผนผังของมือถือรุ่นใหม่ที่หลุดออกมานั้น ชี้ให้เห็นว่ามีอุปกรณ์ NFC ดังกล่าวติดอยู่ด้วย Apple นั้นมีระบบความปลอดภัยอยู่แล้วบน iPhone ทั้ง Touch ID และยังรวมไปถึงร้านค้าที่แข็งแกร่งออนไลน์อย่าง iTunes และ App Store ทำให้การรวมระบบดังกล่าวเข้ามานั้น ช่วยทำให้ Apple แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนั่นเอง คราวนี้แหละครับ การต่อสู้ในบริการชำระเงินบนมือถือนั้นต้องดุเดือดอย่างแน่นอน สนุกแน่ครับงานนี้
Tech on Time.